เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการปั๊มไลค์คลิปวิดีโอ TikTok นะครับผม ขั้นตอนจะเป็นยังไงนะผมเดี๋ยวให้มาทำตามผมกันได้ง่ายๆเลยเนาะนะครับผมก็ก่อนอื่นนะผมเรากดเข้าไปที่ Google นะครับผมมาเข้ามาที่ Google แบบนี้เนาะพอเข้ามาแล้วก็มาพิมพ์ค้นหาที่ตรงนี้ผมพิมพ์ตามผมแบบนี้เนาะ hmmdollar.com นะผมนี่เนาะพิมพ์มาแบบนี้ผมมาเราก็จะเข้ามาเด้งอยู่ในเว็บนี้เลยนะผมเว็บ hmmdollar.com เนาะเข้ามาแล้วก็จะมีให้ลงชื่อใช้งานกับสมัครสมาชิกนะผมใครที่ไม่มีสมาชิกกดสมัครกันได้เลยเนาะก็กดสมัครไปแล้วผม ก็พอกดสมัครมาแล้วผมก็จะมีกรอกชื่อผู้ใช้งานอีเมลรหัสผ่านผมยืนยันรหัสผ่านตรงนี้แล้วก็ติ๊กตรงนี้ไปผมเพื่อเป็นการยืนยันแล้วกดสมัครไปเนาะเท่านี้ก็เป็นการสมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมมาแบบนี้เลยเนาะหรือใครที่มีบัญชีอยู่แล้วจะลงชื่อใช้งานก็กดตรงนี้ไปผมกดลงชื่อใช้งานเนาะก็กดไปนะครับผม แล้วพอเราลงชื่อใช้งานมาผมหรือสมัครสมาชิกมาในหน้าต่างแรกของเว็บก็เป็นงี้เนาะมีหมวดหมู่แล้วก็บริการที่เราได้ทำการกันแล้วก็มียอดเงินในส่วนตรงนี้เพื่อเราได้มาทำการกันนะครับผมมาแบบนี้เนาะหรือใครที่ไม่มียอดเงินผมจะเติมเงินก็มากดที่เติมเงินกันได้ผม ก็พอกดไปที่หน้าต่างการเติมเงินผมหน้าต่างการเติมเงินก็เป็นแบบนี้เนาะเราได้เติมเงินกันนะผมมาแล้วก็ยังมีช่องทางเราได้เลือกเติมเงินกันด้วยผมอยู่ที่ตรงนี้เลยเนาะก็มากดดูกันได้นะผม เรากดไปที่ช่องทางการเติมเงินผมช่องทางก็มีทั้งสแกน QR Code True Money Wallet Cryptocurrency แล้วก็ Perfect Money นะผมมาแบบนี้เนาะทั้งหมด4ช่องทางแบบนี้เลยผมจะได้เลือกเติมมันด้วยครับผมมาแบบนี้เนาะ ก็ให้เราเลือกกันไปได้ผมตามที่เราสะดวกเนาะแล้วก็พอเราเลือกเติมกันไปได้แล้วเรามียอดเงินกันแล้วเนาะก็เรากลับมาที่หน้าเดิมของเรากันนะครับผมมาที่คำสั่งซื้อเนาะ ก็กดไปแล้วผม พอเรากลับกันมาที่หน้าเดิมของเราแล้วผมเราก็มาเลือกหมวดหมู่เราบริการที่เราต้องการจะทำไปเนาะก็มากดกันที่หมวดหมู่นะผม พอกดมาที่หมวดหมู่หมวดหมู่ก็มีแบบนี้นะผมจะได้ทำการกันเนาะแบบนี้เลยเนาะเราจะทำการเป็นการปั๊มใจคลิปวิดีโอ TikTok ครับผมก็เป็นอันนี้เนาะก็กดเลือกหมวดหมู่นี้ไป พอเลือกหมวดหมู่ได้ก็มีบริการให้เราได้มาเลือกกันต่อผมเราก็กดมาดูที่บริการเนาะก็มีแบบนี้ผมจะเลือกเป็นอันนี้เลยแล้วกันเนาะกันนี้เลยครับผมแล้วก็พอเลือกไปได้ก็มีคำอธิบายขึ้นมาบอกกับเราผมเราได้อ่านนะเขาเข้าใจเพิ่มเติมกันได้ผมอยู่ที่ตรงนี้ด้วยเนาะก็แบบนี้ครับผมหรือใครที่เข้าใจอยู่แล้วนะครับผมหลังจากเลือกหมวดหมู่และบริการไปเนาะก็เรากลับมาผมที่คลิปวิดีโอ TikTok ของเราผมไปทำการล็อกลิงก์ แล้วก็พอเราได้ลิงก์คลิปวิดีโอ TikTok ของเรามาแล้วก็เราลิงก์มาวาง ก็พอเราวางลิงก์ไปแล้วผมก็เรากรอกจำนวนที่เราต้องการจะปั๊มไปเนาะ ประกอบไปครับผมแล้วพอเราใส่ถึงลิงก์แล้วก็จำนวนแบบนี้แล้วผมก็เรากดสั่งซื้อกันไปได้เลยก็กดไปแล้วผม คราวนี้ผมพอเราได้กดสั่งซื้อไปแล้วผมระบบก็จะแจ้งบอกกับเราด้วยผมได้รับสั่งซื้อของคุณแล้วผมมาก็จะเป็นแบบนี้เนาะก็ถือว่าสั่งซื้อเสร็จนะผมมาแล้วหลังจากการสั่งซื้อไปคำสั่งซื้อเราจะเป็นออเดอร์ผมเข้ามาอยู่ที่ตรงนี้ด้วยเนาะเป็นประวัติการสั่งซื้อก็เข้ามาดูกันได้ผม พอเข้ามาดูที่ประวัติการสั่งซื้อผมก็มีการแจ้งบอกออเดอร์ของเราด้วยผมเรามีการแจ้งบอกสถานะแล้วก็จำนวนออเดอร์ของเราที่ได้สั่งไปด้วยนะผมมาแบบนี้เนาะอย่างออเดอร์ที่เราทำการไปเมื่อกี้ก็แจ้งบอกสถานะว่าเราดำเนินการจำนวนที่สั่งไปคือ100อะไรแบบนี้นะผมมาแบบนี้เนาะก็เรารอไปผมไม่ต้องใจร้อนเนาะสถานะเราดำเนินการนะครับผมมาแบบนี้เนาะ หรือว่าในระหว่างรอผมท่านใดที่เกิดสนใจอยากจะทำบริการอื่นเพิ่มเติมว่าผมมาแล้วอยากจะดูรายละเอียดก่อนไปทำการกันนะผมก็ให้มากดดูที่ตรงนี้ได้เนาะ กดมาที่ตรงนี้ก็คือบริการทั้งหมดของทางเว็บแล้วผมเข้ามาดูเนาะเข้ามาดูแล้วก็มีหมวดหมู่บริการผมอื่นมากมายของทางเว็บที่เราเข้ามาดูกันได้ผมและแถมยังมีรายละเอียดในบริการนั้นๆที่เราสามารถกดเข้าดูกันได้เนาะก็แบบนี้เลยนะครับผมหรือใครผมที่อยากจะเข้ามาดูเป็นการฆ่าเวลาก็เข้ามาได้เช่นกันนะผมในส่วนตรงนี้เนาะก็แบบนี้ครับผมหรือใครที่มีปัญหาผมในการใช้งานเว็บในการสั่งซื้อไปจะมากดแจ้งหาแอดมินก็ให้เข้ามาที่ตรงนี้กันได้ผมที่ตั๋วเนาะ กดเข้ามาที่ตั๋วผมก็จะมีให้พิมพ์หัวข้อพิมพ์ข้อความตรงนี้ไปผมมาเพื่อเป็นการแจ้งปัญหาแอดมินด้วยเนาะก็พิมพ์หัวข้อที่เราต้องการพิมพ์ข้อความที่เราต้องการอยากจะแจ้งแล้วกดส่งตั๋วไปแล้วผมก็เป็นการแจ้งปัญหากับแอดมินเนาะก็แบบนี้เลยผมกับการแจ้งปัญหาแอดมินเนาะหรือใครที่ไม่ได้เกิดปัญหาอะไรผมใช้งานไปแล้วรู้สึกว่าชอบผมจะลองแนะนำเพื่อนหรือคุณรู้จักให้มาลองใช้งานเว็บเนาะในส่วนของเว็บก็จะมีในส่วนตรงนี้ผมเป็นการแนะนำเพื่อนเนาะให้เข้ามากันได้เลยนะครับผม เข้ามาที่การแนะนำเพื่อนหน้าต่างการแนะนำเพื่อนก็ได้เป็นแบบนี้เลยผมเราได้เข้ามากันได้เนาะแล้วก็จะมีลิงก์ของเราอยู่ตรงนี้ด้วยผมเราได้สามารถมากดคัดลอกไปเพื่อส่งให้เพื่อนให้คนรู้จักกันได้เพื่อเป็นการแนะนำนะครับผมอยู่ที่ตรงนี้เนาะใครที่อยากจะแนะนำเพื่อนก็เข้ามาที่ตรงนี้แล้วมาคัดลอกลิงก์ให้ผมไปส่งให้เพื่อนให้คนรู้จักกันได้เนาะและนอกเหนือจากนั้นผมหากเพื่อนเราได้ทำการเติมเงินนะผมก็สมัครเว็บไปเนาะเราจะได้ผมค่าคอมมิชชั่นผมต้อง3%จากตรงนี้ด้วยเนาะหลังจากที่เพื่อนเติมเงินนะครับผมมานี้เนาะใครที่สนใจผมอยากจะแนะนำเพื่อนก็เข้ามากันได้ผมที่ส่วนตรงนี้เนาะ เราก็ดูอะไรไปมากมายแล้วนะผมวันนี้เราก็ให้เรากลับไปดูที่คลิปวิดีโอ TikTok ของเรากันดีกว่านะว่าตอนนี้ยอดไลค์เพิ่มขึ้นหรือยังเนาะ นี่ผมเราสั่งไป100เนาะตอนนี้ยัง6นะผมลองดูก่อนเนาะก็กำลังเพิ่มขึ้นมาแล้วผมแบบนี้เนาะทีนี้เราก็ไม่ต้องใจร้อนนะผมก็รอไปจนกว่าจะเสร็จเนาะ แต่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมก็ตัดภาพไปให้ตอนที่ยอดขึ้นเสร็จเลยแล้วกันเนาะ เอาละครับผมเราก็กลับกันมาจากเมื่อกี้นะครับผมที่เราได้ทำการสั่งซื้อไปแล้วนั่งรอสักครู่เนาะตอนนี้ยอดในผมการกดไลค์คลิปวิดีโอของเราก็ได้เพิ่มมากันเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้แล้วเนาะ ใครที่สนใจอยากจะทำตามผมก็เข้ามาทำตามกันได้ง่ายๆเลยเนาะเพียงพิมพ์ค้นหาเว็บ smmdollar.com นะผมหรือเป็นการกดเข้าไปในลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้ก็ได้เหมือนกันเนาะแล้วก็มาเริ่มหมวดหมู่และบริการที่เราต้องการจะทำไปกดสั่งซื้อไปนั่งรอสักครู่แล้วผมเอาแบบนี้นะเนาะ ก็ตามนี้แล้วผมสำหรับการปั๊มไลค์เนาะก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะผมก็ได้ฝากกันไว้ในเพียงเท่านี้แล้วกันแล้วก็ขอบคุณนะครับ